โพสต์ล่าสุดของเบสเคลื่อนไหวแล้วหลังตงตงออกมาเผยสถานะ หนุ่มตงตงเปิดใจเคลียร์หลังจากที่โดนโยงเป็นคู่รักไม่กล้าเลิกเพราะกลัวพ่อฝ่ายหญิง งานนี้ทางด้านหนุ่มตงตงบอกว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจที่ไม่ค่อยหวานกับสาวเบสรักวนีเนื่องจากว่าตนเองนั้นไม่ค่อยมีเวลาวุ่นสร้างบ้าน ยี่สิบ ล้าน เป้าหมายทำเพื่อแม่ แต่ยังไม่มีการเลิกกันชีวิตแฮปปี้บ้างทะเลาะกันบ้างส่วนสงกรานต์แพนกลับไปหาแม่ก็ไม่ได้ชวนเบส เชื่อว่าหากเกิดอะไรขึ้นพ่อก็ต้องเข้าใจ ซึ่งหลังจากได้ฟังคำตอบของหนุ่มตงตง เหล่าบรรดาชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก เช่น ตอบแบบนี้เลิกชัวร์ เกริ่นมาก่อนแล้วนะ ใช่ค่ะ คิดเหมือนกัน โดยล่าสุดหลังจากที่เข้าไปส่อง ไอ จี ของสาวเบสบ้าง ปรากฏว่ามีแฟนคลับเข้ามาเม้นให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก หลังจากสาวเบสลงรูปล่าสุดด้วยแคปชั่นหัวใจสีเขียว โดยมีข้อความจากแฟนคลับว่า รักนะน้องเบส รักตัวเองให้มากๆ อย่าฝืนทน เรามีค่าในตัวเอง หรือบางคนก็บอกว่ารักที่ดีคือรักที่ไม่ต้องทนค่ะ